นะครับ เรื่องเล่านี้เป็นเรื่องจริง ที่ถูกเปิดเผย นะ ใน สถานีวิทยุแห่งหนึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วสองปีก็คือปีสองพันสาม เรื่องมีดังนี้ว่าชายคนนี้ชื่อ โรเบิร์ตมัทธิวนะครับเขาได้เล่าเรื่อง บอกว่า สองสาม สัปดาห์นะครับก่อน World Trade นะครับที่จะเกิดโศกวินาศกรรมเกิดขึ้น เขาและภรรยา ซึ่งภรรยากำลังมีครรภ์ ภรรยาก็อยากที่จะไปนะครับแคลิฟอร์เนีย เพื่อจะเยี่ยมพี่สาวก่อนที่จะครรภ์แก่นะครับ ก็จองเครื่องบินและก็เตรียมเครื่องบิน นะทุกอย่างไว้ และในวันนั้นเองก็คือวันที่เกิดเหตุนั้นคือวันที่สิบเอ็ดกันยา นะครับพวกเขาก็เดินทางเพื่อจะไปสนามบิน นะขณะที่เดินทางไปพวกเขาก็อธิษฐานไปด้วยเพราะพวกเขาเป็นคริสเตียนขอพระเจ้าปกป้องให้มีความปลอดภัยขอพระเจ้าดูแลคุ้มครองฮะให้ให้ให้มีความปลอดภัย อธิษฐานไป นะอาเมนปั๊บ ยางรถระเบิดปุ่ม <laughs> โอ้พวกเขาก็รีบลงไปนะครับจอดข้างทางแล้วก็พยายามเพราะรู้ว่าใกล้จะถึงเวลาที่จะเช็คอินแล้วนะรีบเปลี่ยนยางรถ แต่ทำยังไงมันก็ไปไม่ทันปรากฏว่าพวกเขาตกเครื่องบิน นะพวกเขาตกเครื่องบิน แล้วก็ ต้องขับรถกลับบ้าน อารมณ์เสียและรู้สึกว่ามันทำไมมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น แต่ไม่กี่ นะไม่นานต่อมาแป๊บหนึ่งก็ได้รับโทรศัพท์จากพ่อของเขา นะพ่อของโรเบิร์ตโทรมาจากนิวยอร์ก พ่อเขาเป็นเจ้า อดีตเจ้าหน้าที่ดับเพลิงซึ่งเกษียณแล้ว พ่อก็ถาม นะครับเพราะได้ยินเหมือนกันบอกว่าลูกสะใภ้จะนั่งเครื่องบินในวันนั้นไปแคลิฟอร์เนีย นะครับก็ถามบอกว่า เครื่องบินที่ ลูกสะใภ้ภรรยาของเขาเนี่ยนั่งเป็นไฟไหนเป็นอะไรเป็นอะไร ในที่สุดก็รู้ว่ามันเป็นไฟเดียวกันแต่ว่า ลูกของเขาก็บอกว่าพวกเขาไปไม่ทัน นะ ไปไม่ทันในเครื่องบินลำนั้นซึ่งเป็นลำที่นะชนตึกทางใต้นะครับมันมีสองตึกตึกแฝดใช่ไหมแล้วชนตึกนั้น แล้วก็ตึกกำลังเริ่มถล่ม แล้วก็ พ่อเขาก็บอกนะครับบอกว่าเขาเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ ดับเพลิงนะแล้วก็เขาจะต้องไปช่วยถึงแม้เขาเกษียณแล้วแต่เขาอยากจะไปช่วยเขาอยู่นิ่งๆอย่างนี้ไม่ได้ต้องรีบไปช่วย นะ ก็โรเบิร์ตก็พยายามบอกกับพ่อบอกว่าอย่าไปเลยพ่ออายุมากแล้วเกษียณแล้ว นะครับเขารู้สึกเป็นห่วงความปลอดภัยของพ่อและมากกว่านั้นพ่อเขายังไม่ได้ต้อนรับพระเยซู นะเป็นห่วงเรื่องฝ่ายวิญญาณเขาแต่สุดหลังจากคุยกันสักครู่หนึ่งเขาก็รู้ว่าพ่อเขาตัดสินใจแน่นอนแล้วว่าจะต้องไปที่ตึกนั้น นะครับ ซึ่งเวลานั้นมันยังไม่ถล่มลงมาและกำลังชนตึกเดียวอยู่ นะแล้วก็พ่อก็บอกพูดคำสุดท้ายบอกว่าดูแลหลานของพ่อให้ดีนะ นั่นเป็นคำพูดสุดท้ายที่เขาได้ยินเพราะหลังจากนั้นพ่อเขาที่ไปช่วย นะครับและเครื่องบินก็ชนอีกตึกหนึ่งและตึกทั้งสองนั้นก็ถล่มลงมาและพ่อเขาก็เสียชีวิตในตึกนั้น ความชื่นชมยินดีที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานที่ทำให้ภรรยาเขาปลอดภัย แต่อย่างรวดเร็วกลับกลายเป็นความโกรธ เขาโกรธพระเจ้า โกรธพ่อที่ไม่ฟังเสียงของเขา และโกรธตัวเองที่ทำไมไม่ห้ามพ่อจนไม่ให้พ่อไป และเขาดำเนินชีวิตด้วยความโกรธและรู้สึกผิดอย่างนั้นมาตลอดสองปีโทษพระเจ้าที่เอาพ่อเขาไปทั้งๆที่ไม่รู้จักกับพระองค์ทั้งๆที่เขาอธิษฐานเผื่อพ่อมาตลอด และ ลูกชายของเขาไม่มีโอกาสได้รู้จักกับปู่ นะครับ และเขาไม่มีโอกาสล่ำลากับพ่อ นะครับพ่อพ่อก็เสียชีวิตในตึกนั้น แต่แล้วก็มีบางอย่างก็เกิดขึ้นเขาบอกเขาเล่าให้กับสถานีวิทยุนั้นฟังบอกว่าสองเดือนที่ผ่านมานี้ขณะที่เขานั่งอยู่ที่บ้านกับภรรยา และลูกของเขา ก็มีคนมาเคาะประตู เขาก็มองหน้าภรรยาแล้วเขาก็รู้ว่าภรรยาก็คงไม่ได้นัดใครและเขาก็รู้เขาก็ไม่ได้นัดใครแต่ทำไมมีคนมาเคาะประตู นะแต่ยังไงก็ตามเขาก็เปิดไปเปิดประตูและพบว่าเป็นสามีภรรยาคู่หนึ่งและลูกเล็กๆนะครับก็ประมาณไม่เกินสองขวบคนหนึ่ง เข้ามา ผู้ชายนั้นมองเขาและถามเขาว่าพ่อของคุณชื่อเจษมัทธิวใช่ไหม เขาตอบว่าใช่ และชายคนนั้นก็กุมมือเขาไว้ และก็บอกว่าผมไม่เคยมีโอกาสพบกับคุณพ่อของคุณ แต่ช่างเป็นเกียรติที่ได้พบกับลูกชายของท่าน และเขาก็อธิบายว่าเพราะอะไรเพราะว่าภรรยาของเขาทำงานอยู่ในตึก ที่เครื่องบินชนนั้น และ เวลานั้นภรรยาเขาก็ท้องอยู่ และติดอยู่ในซากปรักหักพังออกมาไม่ได้ นะครับออกมาไม่ได้ และเวลานั้นเองก็มีชายสูงอายุคนหนึ่งนะได้เข้ามา แล้วก็พยายามลื้อซากปรักหักพังออกเพื่อจะช่วยให้เธอที่ติดซากนั้นให้ออกมานะครับ และ เขาก็เธอก็ออกมาได้ ออกมาได้ โรเบิร์ตได้ฟังเรื่องนี้ ก็น้ำตาไหล ได้เห็นถึงความกล้าหาญและการเสียสละของพ่อ ที่ได้ช่วย ผู้หญิงคนนี้ และลูกที่อยู่ในท้อง แต่เพื่อนใหม่คนนี้เขาก็พูดต่อไปว่า ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่คุณควรจะรู้ ภรรยาผมได้บอกผมว่า ขณะที่คุณพ่อ ของคุณกำลังพยายามจะช่วยเธอหรือสิ่งปลักหักพังออก เธอก็เริ่มเป็นพยานกับเขา และในสุดก็นำ คนนี้ที่เป็นนักดับเพลิงเกษียณนี้ ได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์ เมื่อโรเบิร์ตได้ยินเรื่องนี้เขาเริ่มร้องไห้ น้ำตาเต็มเบ้าตาและร้องไห้สะอึกสะอื้นต่อข่าวนั้น และตอนนี้เขาบอกว่าผมรู้แล้ว ว่าเมื่อผมไปสวรรค์ พ่อผมจะยืนอยู่ข้างๆพระเยซูต้อนรับผม และครอบครัวนี้ ก็สามารถจะพูดขอบคุณพ่อของผม ด้วยตัวของเขาเองได้ ฉะนั้นเมื่อลูกชายของ ของหญิงคนนี้และครอบครัวนี้เกิดมาเขาตั้งชื่อว่าเจคอบมัทธิวตามชื่อของคนคนนั้นที่ช่วยเขา เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ชายที่กล้าหาญและเสียสละชีวิตของตัวเอง เพื่อแม่คนหนึ่ง และทารกน้อยคนหนึ่งให้มีชีวิตอยู่ เรื่องราวนี้ให้เราได้เห็น ถึงผู้ชายคนหนึ่งที่กล้าหาญ และยินดีเสียสละชีวิตของตัวเอง เพื่อช่วยคนอื่น และขณะเดียวกัน ก็ให้เราได้เห็นว่า พระเจ้า ทรงควบคุมดูแล ทุกอย่าง ลูกคนนี้ที่มีพ่อดับเพลิง เขาอธิษฐานเผื่อพ่อและโกรธพระเจ้า ทำไมไม่ให้พ่อเขามีโอกาสรู้จักกับพระเจ้า แต่นี่เวลานี้เขารู้แล้วว่าพ่อเขาอยู่กับพระเจ้า เบื้องบน พระเจ้าวันนี้ ที่เราร่วมกันเป็นโอกาส รำลึกถึงวันพ่อแห่งชาติ และเราก็อยากจะระลึกถึงว่าในชีวิตของเรามีหลายคนที่มีส่วนในชีวิตของเรา เป็นพ่อของเราที่เลี้ยงดูเราให้กำเนิดเรามา ได้สละหลายอย่าง เพื่อช่วยเราทั้งหลายให้มีชีวิตอยู่ พระเจ้าอีกครั้งหนึ่งขอเราซาบซึ้งในสิ่งที่พวกเขาทำในขณะเดียวกันให้เรารู้ว่าเบื้องบนมีพระเจ้าพระบิดาผู้หนึ่ง ที่รักเรา และ ช่วยให้เราทั้งหลาย ได้รอด และนำเราทั้งหลาย มาถึงความรักของพระองค์ พระเจ้า วันนี้ขอนำเราอีกครั้งหนึ่ง จะเข้าใจถึงความหมายของการเป็นพ่อ และโดยเฉพาะความรักของพระบิดานั้น ที่จะเป็นจริงอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายทุกๆคน มอบเวลานี้ไว้กับพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เนื่องจากเวลาจำกัด ผมจะไม่อ่านพระคัมภีร์อะไรมากแต่จะพูดถึงชายคนหนึ่ง ที่เป็นแบบอย่าง แห่งความเป็นพ่อ จริงๆแล้ว <coughs> พระทัยของพระเจ้า คือหัวใจของพระบิดา พระลักษณะประการแรกของพระเจ้าที่มักจะถูกกล่าวถึง นั่นคือความเป็นพระบิดาของพระเจ้า ในพระทัยของพระเจ้าพระบิดา เต็มไปด้วยความรัก เต็มไปด้วยความเมตตากรุณา เต็มไปด้วยความเข้าใจ เต็มไปด้วยการเสียสละ เป็นไปเต็มไปด้วยการจัดสรร และปกป้อง ไม่มีผู้ใดจะมีความรัก ยิ่งใหญ่ไปกว่าความรัก ของพระบิดาเรา เพราะเราได้เห็นแล้ว ว่าพระองค์ ทรงรักเราขนาดไหน ในยอห์นบทที่สามข้อสิบหกได้บอกว่า พระองค์ทรงรักเรา จนกระทั่งประทาน ลูกองค์เดียวพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ให้กับเราทั้งหลาย โดยเหตุนั้นคริสต์มาสครั้งแรกจึงได้เกิดขึ้นและพระเยซูคริสต์ได้มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเรา จะมีใครไหมครับในโลกนี้ ที่จะทำอย่างนั้น ผมเชื่อแน่ว่าอาจจะมีพ่อหลายคนยอมตายเพื่อลูก แต่จะมีใครไหมครับเอาลูกของตัวเองไปตายให้ไปไปฆ่าเพื่อเป็นค่าไถ่ของคนอื่นโดยเฉพาะคนที่น่าเกลียดน่าชัง ผมว่าคงไม่มีนะ แต่พระเจ้าพระบิดาของเราเป็นอย่างนั้น คือได้ให้ลูก ของตัวเอง พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ให้กับเราทั้งหลาย และในพระคัมภีร์ให้เราได้เห็นถึงความรักของพระเจ้ามากมายหลายเรื่อง ในพระคัมภีร์เดิมพระคัมภีร์ใหม่ตลอดเวลา ได้สะท้อนถึงความรักของพระเจ้าพระบิดา และพระเยซูคริสต์ก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงความรักของพระบิดาและความรักของพระบิดาปรากฏอยู่ในพระองค์ เรื่องที่พระองค์เล่าก็มีหลายเรื่องเช่นอุปมาของบุตรน้อยหลงหายจริงๆแล้วสะท้อนถึงความรักของพระเจ้า และมีอุปมาอื่นๆอีกหลายเรื่อง และคำสอนอีกมากมายหลายอย่างที่สอนถึงเรื่องความรักของพระบิดา วันนี้ผมพูดสั้นๆสรุปตรงนี้เพราะเที่ยงแล้ว นะครับ ก็ผมคิดถึงว่า มีความรักของใครอีกที่จะเป็นแบบได้นอกจากเราเคยพูดหลายครั้งถึงความรักของบิดาของบุตรน้อยที่หลงหาย เราพูดอยู่เสมอ แล้วผมก็คิดถึงคนหนึ่ง นะครับก็คือโมเดไค ซึ่งเป็นพ่อบุญธรรมของ นางเอสเซอร์หรือพระนางเอสเซอร์ เอสเซอร์ได้เป็นคนช่วย ให้ชนชาติของตัวเองรอดพ้นจากการถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ เป็นแสนแสนเป็นล้านล้านคน เธอได้ช่วย ด้วยความกล้าหาญ ด้วยการยอมเสียสละด้วยการอุทิศตัวด้วยความรัก แต่ทำไมเธอทำอย่างนั้นได้นั่นเพราะเธอมีพ่อที่เป็นแบบอย่างที่ดี ถึงแม้โมเดไคจะเป็นพ่อบุญธรรม แต่โมเดไคก็ได้ให้ความรัก นะครับเติมเต็มในหัวใจของเอสเซอร์ เพราะคนที่เป็นลูกกำพร้าเอสเซอร์เป็นลูกกำพร้า มีช่องว่างทางอารมณ์จิตใจอยู่เยอะ แต่โมเดไคสามารถจะให้ความรักเติมเต็มในช่องว่าง ในหัวใจของเอสเซอร์ได้ ทำให้เอสเซอร์มีหัวใจรักคนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน และโมเดไคก็ได้วางความเชื่อแห่งพระเจ้าไว้ในชีวิตของเอสเซอร์ ทำให้เอสเซอร์เมื่อถึงเวลาวิกฤตเขาเชื่อพึ่งพระเจ้าและเชื่อว่าพระเจ้าควบคุมทุกอย่าง และกล้าจะเสี่ยงเข้าไปหากษัตริย์ และ ก็ได้รับความเมตตาจากกษัตริย์กลายเป็นคนที่ช่วยให้ออกกฤษฎีกาใหม่ที่จะช่วย ไม่ให้มีการล่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของชนชาติของเธอเกิดขึ้น โมเดไคได้วางรากฐานแห่งความกล้าหาญ กล้าเผชิญไม่กลัวต่ออำนาจใดๆซึ่งมีชีวิตของมีอยู่ในชีวิตของโมเดไค โมเดไคไม่กลัวต่อศัตรูที่ยืนและพยายามจะข่มเขา นั่นคือฮามาน ไม่ใช่เพราะเขาไม่ทำตามพระคัมภีร์สอนให้ความเคารพต่อผู้มีอำนาจไม่ใช่ แต่ฮามานเป็นพวกอามาเลก ซึ่งเป็นศัตรูกับเขา ศัตรูกับพวกยิว และพวกนี้จะกดขี่ดูถูกพวกยิวอยู่เสมอและอยากจะทำร้ายทำลายพวกยิวเสมอ และเขาใช้อำนาจบาตรใหญ่พยายามจะกดพวกยิวแต่โมเดไคไม่ยอมก้มหัวให้ ฮามานเดินผ่านเขาไม่ยอมเคารพ นะครับ นั่นเป็นความกล้าหาญของโมเดไค ของโมเดไคและได้ถ่ายทอดเข้าไปในชีวิตของเอสเซอร์ทำให้เอสเซอร์ในยามวิกฤตกล้าเผชิญความตายเสี่ยงเข้าไปหากษัตริย์เพื่อขอร้อง ที่จะช่วยชนชาติของเธอ นั้นมาจากที่โมเดไค แม้เป็นพ่อบุญธรรมนะครับกลับได้ให้ความรักอย่างเต็มที่กับเอสเซอร์และให้เอสเซอร์มีความรักต่อชนชาติของเธอ มีความกล้าหาญและเป็นแบบอย่างที่ดีในกล้าที่จะยืนหยัดในวิกฤตต่างๆพี่น้องครับสิ่งเหล่านี้ได้เกิดขึ้นในชีวิตของเอสเธอร์ และทำให้เอสเธอร์ได้กลายเป็นวีรสตรี เป็นคนที่มีชื่อเสียงอีกคนหนึ่งในพระคัมภีร์ น่าเสียดายเรารู้จักเอสเธอร์ คุ้นเคยกับชื่อเอสเธอร์เวลานี้ในโบสถ์เราก็มีคนชื่อเอสเธอร์ นะ อยากให้มีเยอะๆแต่ถ้าไม่มีโมเดไคจะไม่มีเอสเธอร์ ถ้าไม่มีพ่อที่ยอมเสียสละก็จะไม่มีลูกที่กล้าหาญ ถ้าไม่มีพ่อที่อบอุ้มและก็เลี้ยงดูด้วยความรักเอาใจใส่ก็จะไม่มีวันนี้ที่เอสเธอร์ได้ยืนขึ้นและพบความสำเร็จและกลายเป็นคนที่พระเจ้าใช้ในงานยิ่งใหญ่ พี่น้องครับ วันนี้ ผมพูดสั้นๆสรุปแค่นี้การเทศจะจบแล้วดีใจไหมครับ <laughs> และ ว่า มีพ่อ นะครับที่ยอมเสียสละ พ่อที่ให้ความรักพ่อที่กล้าหาญนะครับ พ่อที่มีความเชื่อด้วยเหตุนั้นสิ่งเหล่านั้นจึงถ่ายทอดเข้าไปในชีวิตของลูก นะครับ ผมเชื่อในว่าหลายคนที่นี่ที่เป็นพ่อก็กำลังทำสิ่งนั้นอยู่ในชีวิตของลูก แต่ถึงแม้เราอาจจะเป็นมนุษย์เราอาจจะไม่สมบูรณ์และอาจจะมีพ่อที่อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นอะไรมากให้กับเราพี่น้องก็อย่าเสียใจ แต่ให้เรารู้ว่าเรามีพ่อหรือพระบิดาในสวรรค์ที่รักและเข้าใจเรา และบัดนี้เราอยู่ในอ้อมกอดของพระองค์อยู่ในการดูแลปกป้องของพระองค์ และให้เราได้รับนะครับความรักจากพระเจ้า เบื้องบนพระบิดาเบื้องบนความกล้าหาญความเชื่อที่จะเข้าสู่ชีวิตของเราอาเมนไหมครับ นะครับฉะนั้นเอสเธอร์เมื่อนะเขาได้รับ ดี เอ็น เอ นี้ถ่ายทอดมาจากพ่อเขา เขามีความกล้านะครับกล้าหาญกล้าเผชิญหน้าความยากลำบากกล้าเผชิญความความตายเสี่ยงความตายกล้าเผชิญศัตรูเขาไม่กลัว และยืนหยัดขึ้นและเขากลายเป็นคนที่พระเจ้าใช้ สิ่งหนึ่งที่ผมจะหนุนสุดท้ายนี้ก็คือว่าพี่น้องครับอย่าให้ความกลัวครอบงำเรา ความกลัวทำให้ จิตใจหดหู่ ความกลัวทำให้ชีวิตอยู่ในความหมดหวัง ความกลัว ทำให้ไม่มีอนาคต ความกลัวทำให้เราไม่กล้าทำอะไร และความกลัวทำให้ผิดหวัง และไม่ก้าวหน้า แต่ความกล้าจะทำให้เรา ที่จะได้เห็นพระพรของพระเจ้า แต่ความกล้าจะมาจากการที่เราได้รับความรักของพระเจ้าเข้ามาอย่างเต็มล้นในชีวิตของเรา บัดนี้ความรักของพระเยซูคริสต์ได้เข้าสู่ชีวิตของเราแล้วให้เรากล้าหาญชาญใจที่จะเผชิญทุกอย่าง อย่ากลัว นะครับอย่ากลัวออกไปนำวิญญาณ อย่ากลัวออกไปสร้างสาวกอย่ากลัวในการต่อสู้ชีวิตอย่ากลัวในการเผชิญวิกฤตอย่ากลัวในการเผชิญปัญหาอย่ากลัวในสิ่งต่างๆที่มันกำลังทับถมเข้ามาอย่ากลัว พระเจ้าอยู่กับเรา และเราชนะมันได้ทุกอย่าง ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบสามว่ายังไงครับหนึ่ง สอง สามข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าเอเมน นะครับฉะนั้นความรักของพระเจ้าอยู่ในเรานะและจะทำให้เราเผชิญทุกสิ่งได้ ในคริสต์มาสนี้เราจะมีโอกาสออกไปนำคนในคริสต์มาสนี้เราจะมีโอกาสแบ่งปันความรักของพระเจ้าออกไปให้แก่คนทั้งหลายและในคริสต์มาสและกำลังเตรียมย่างเข้าสู่ปีใหม่นี้ให้เราพร้อมที่จะรับและเห็นพระพรของพระเจ้าใหญ่ขึ้นในชีวิตของเรา นะครับสิ่งต่างๆที่เราทำอยู่อาจจะก้าวขึ้นไปได้ระดับหนึ่งแล้วแต่ยังมีอุปสรรคความยากลำบากอยู่เยอะอย่ากลัว เดินไป และพระเจ้าจะให้เราชนะพระเจ้าจะให้เราเป็นผู้พิชิตพระเจ้าจะให้เรามีความสำเร็จ นะความกลัวทำให้เราถดถอยความกล้าจะทำให้เราก้าวหน้า ความกลัวทำให้เราหดหู่ความกล้าจะทำให้เรามีความชื่นบาน ความกลัวทำให้เราอยู่ในมุมมืดมิดความกล้าจะให้เราเห็นแสงสว่าง และเราก็จะไปข้างหน้าได้อาเมนไหมครับ และความกล้านี้ พระเจ้าเตรียมไว้ให้เราโดยความรักของพระเจ้าและโดยความเชื่อในพระเจ้าเรา ไปได้แน่เราเผชิญทุกสิ่งได้แน่อาเมนครับสุดท้ายผมมีคลิปวิดีโออันนี้ นะคลิปวิดีโอ นะก็ผมไม่แน่ใจอาจจะเคยให้ดูแต่นานไปแล้วนะครับ ลูกที่พิการขอพ่อให้วิ่งมาราธอนด้วยกัน สุดท้ายเขาไปวิ่ง มาราธอนมนุษย์เหล็ก นะครับห้ากิโลว่ายน้ำ ปั่นจักรยานนะครับร้อยกว่ากิโลและวิ่งอีกสี่สิบกิโล และพ่อนั้น ก็พาลูกไปวิ่งด้วยกันไปว่ายน้ำด้วยกัน คนพิการยังสามารถวิ่งมนุษย์เหล็กได้ และผมเชื่อในว่าเราทั้งหลายทุกคนที่นี่สามารถพบความสำเร็จได้แน่ ขอเพียงแต่มีใจกล้าหาญ นะครับและให้เราเป็นกำลังใจให้แก่กันและกัน และให้เราเป็นเหมือนดังพ่อคนนั้นพร้อมที่จะ สนับสนุนเลี้ยงดูให้กำลังใจและถ่ายทอด ดี เอ็น เอ ที่ดีเข้าไปในชีวิตของลูกของเรา และเราทั้งหลายในฐานะที่เป็นลูกก็อย่ากลัวนะครับคนพิการยังทำได้เราทั้งหลายก็ทำได้แน่นะครับในสิ่งต่างๆที่เราคิดและคาดหวังก็ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรเราทุกคนพ่อทั้งหลายที่นี่ให้เป็นพ่อที่เป็นแบบอย่าง และคนทั้งหลายที่เป็นลูกก็ให้ให้เกียรติพ่อและทั้งพ่อทั้งลูกก็จะมีความสำเร็จด้วยกันขอเรายืนขึ้นด้วยกันครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันสักครู่หนึ่ง ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคุณพ่อของเรา และขอให้เรามีชีวิตแห่งความกล้าหาญ เหมือนดังพระเจ้าพระบิดาเบื้องบน ให้เราทั้งหลายกล้าจะเดินไปข้างหน้า ตอนเย็นเชิญพี่น้องทั้งหลายได้พาเพื่อนมานะครับ เราจะมีบัตรเชิญก็อาทิตย์หน้าน่าจะเอาให้ได้นะครับก็เชิญเรามีสองกลุ่มกลุ่มแรกเพื่อนใหม่ที่เราอยากจะเห็นมานะครับเชิญเขาด้วย ไปเชิญสองคนที่เคยมาแล้วหรือเคยรับเชื่อเราก็อยากจะเชิญเขากลับมานะครับและก็เราก็จะมีของขวัญให้กับเขาอันนั้นจะเป็นตอนเช้านะครับตอนเช้าเราจะมีรายการอย่างนั้นตอนเย็นเราก็จะมีลาบ น้ำเงี้ยว ใช่ไหม อ๋อนึ่งไก่นะฮะรอบๆแล้วก็มีรายการแสดงต่างๆแต่ไม่ว่าเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นเราตั้งใจไว้ว่าก็จะให้เป็นโอกาสที่จะแบ่งปันกิตติคุณด้วยดีไหมครับ งะงั้นบอกคนซ้ายและขวาเชิญเพื่อนมา <laughs> โอเคนะครับให้เราเชิญเพื่อนมานะครับในวันที่ยี่สิบ ครับ เราขอต้อนรับหลายท่านที่มาเป็นครั้งแรกนะครับพอมีรายชื่ออยู่ที่นี่ท่านแรก <coughs> คุณมนัสวันนะครับคุณมนัสวันนะฮะยินดีต้อนรับครับอยู่ที่นี่ไหมครับแว้นหรือมนัส มนัสวันใช่ไหมครับ อยู่ที่นี่ไหมครับ